พายายใบมาเก็บผักขี้เหล็ก ไปแกงครับ
นั่นค่ะบ่ได้เก็บ อาทิตย์เดียวเท่านั้นแหละบ้า
บ่ได้เก็บอาทิตย์หนึ่ง ไปเก็บขี้เหล็กไปแกง แกงกะทิก็ได้ แกง อีสานก็ได้
เออมดแดงมาจากไสล่ะ
เป็นประโยชน์ครับขี้เหล็ก ยาระบาย เพื่อเฒ่าอยู่ยอดดอแด้เพิ่นเฒ่า
เดี๋ยวเห็นอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่กัน บ่ทัน
เก็บกินในสวนเจ้าของนี่แหละครับพี่น้องมีประโยชน์ ไปซื้อเพิ่นก็แพง